ภาพแสนหวานนะครับคุณผู้ชมครับ ส่งดอกกุหลาบให้กันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้จูเนียร์นะครับ
ทุกเส้นทางที่ผ่านมาก็มีจูเนียร์คอยเคียงข้างค่ะกว่าจะมีวันนี้ก็เหนื่อยด้วยกันมาร้องไห้ด้วยกันมาค่ะ สำหรับหนูกับเนี่ยค่ะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเป็นระยะระยะเวลานานมากๆค่ะปีนี้เป็นปีที่เก้าค่ะก็ สำหรับความสัมพันธ์ในตอนแรกเราก็ไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสหรือว่า มารับรู้เรื่องของเราค่ะเพราะว่าเราสองคนก็มีความฝันในการทำหน้าที่เป็นนักกีฬาทีมชาติกันทั้งคู่มีความฝันอยากไปโอลิมปิกด้วยกันอยากคว้าเหรียญทองโอลิมปิกด้วยกันค่ะก็ อยากเต็มที่ทุ่มเทไปกับมันค่ะก็เลยแบบไม่อยากบอกใครค่ะ
แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้คือมัน เหมือนแบบปลดล็อกไปแล้วคือมันทำสำเร็จแล้วและทุกอย่างมันก็ออกมาสมบูรณ์และหนูก็ทำออกมาสำเร็จแล้วก็เลยแบบอยากจะบอกทุกคนว่าทุกเส้นทางที่ผ่านมาก็มีจูเนียร์คอยเคียงข้างค่ะเขาก็โดนหนูเตะทุกวัน <laughs> แล้วก็เตะกันทุกวันค่ะก็กว่าจะมีวันนี้ก็เหนื่อยด้วยกันมาร้องไห้ด้วยกันมาค่ะ